ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ คุณผู้ชมแล้วดูแสงแดดสิคะ คืออยากได้แสงนวลกว่านี้อ่ะ
ก็นั่งรอ
อืมเดี๋ยวนั่งรอไป หาที่จอดรถได้ริมทางถนนริมข้างถนน ตรงนี้เลยป้าขวาเนี่ยขวาเนี่ย
ซ้ายว่างไหม เดี๋ยวซ้ายไม่มี เอาชัวร์ไปก่อน เดินไป
จอดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแสงให้นวลกว่านี้
เล็งก่อน
อันนี้ใช่เลยสวนคู่ใช่เลย คุณผู้ชมถึงแล้วค่ะ ให้ดูวิวรอบๆก่อนนะคะ
เราระวังรถตัวเองรถมันวิ่งเฉียวเลย
ทุกคนที่มาเที่ยว Tuscany ก็จะปักหมุดที่นี่ไว้ แล้วก็มาถ่ายรูปกัน คุณผู้ชมจำหนังเรื่อง Gladiator ได้ไหมคะที่ Maximus ขี่ม้ามาหาภรรยาและลูกที่บ้าน พอกลับมาถึงปุ๊บก็ได้เห็นภรรยาและลูกถูกฆ่า แล้วก็แขวนบ้านก็ถูกเผา แล้วศพก็เอาแขวนไว้กับคือบ้าน ฉากนั้นแบบเศร้ามาก ดูกี่รอบกี่รอบก็น้ำตาไหล นี่นะคะนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกัน คือที่ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมนะคะ เป็นที่พักด้วย เดี๋ยวจะหาชื่อไว้ให้นะคะ เผื่อคุณผู้ชมมาเที่ยวแล้วก็มาพักที่นี่ นี่ก็เป็นแก๊งบิ๊กไบค์รถคันใหญ่มากๆ เป็นไงคะจ๊ะจ๋าสวยไหมจ๊ะจ๋าพร้อมถ่ายรูปค่ะไปเราไปต่อคิวเดี๋ยวเราไม่ได้ถ่ายรูป แสงเริ่มนวลแล้วณตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วค่ะท่านผู้ชม แสงก็นวล คือมาเที่ยวยุโรปนะ ช่วงบ่ายแสงแรงๆ เช่นช่วงเที่ยงไปแล้วเนี่ยถ่ายรูปมาไม่สวย คือมันแสงมันทำลายล้าง
อันนี้มันถ่ายแนวตั้งได้ไหม แต่ไม่ถ่ายนอนนะถ่ายอย่างนี้นะ ถ่ายอย่างนี้นะเวลายกสูงจะสวยภาพมันจะเหมือนโดรน ยืดไป ถ่ายมุมสูง ถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย
ดูวิวสิ อยู่ตอนนี้ก็จะเขียวหน่อย แก๊งบิ๊กไบค์ เป็นปกตินะคะ ถ้ามาเที่ยวยุโรปก็จะมีเจอแก๊งบิ๊กไบค์ ขับรถเที่ยวข้ามประเทศเลยเยอรมัน ออสเตรีย อิตาลี จากก็ถ่ายรูปไอ้หญ้าทุ่งหญ้าก็ได้เนี่ย
ถ่ายแล้วนะ
ถ่ายรูปทุ่งหญ้าอันสวย
ไปเดินในมืออย่างนี้
อ่า
ถ่ายวิดีโอไป ไปเดิน
เนี่ยทุ่งหญ้าที่เราเห็นว่า
เดินหันหลังก็มือมือรูดไปเอาไป
ทำไมมันดูแห้งๆแล้งคือ เป็นหญ้าอะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะ
เอาทำดิ
ทำการ ตัดเก็บ
ขยับไปเรื่อยๆเลยถ่ายกดอยู่ ไม่ไม่ต้องนับ
หมุนหมุนหมุน ออกแดดดีกว่าแม่
ออก
<laughs> ถ่ายรูปแล้วต้องถ่ายคลิปด้วย
อ้าวถ่าย เดี๋ยวไปเจอถ่ายคู่ก็จ๋า ถ่ายคู่เดี๋ยว ถ่ายคู่
ระหว่างรอคิวถ่ายรูปนะคะ ก็มา <laughs> ถ่ายในพงหญ้าไปก่อนทำคอนเทนต์ วิ่งจับหญ้าสวยๆ
หมด ยาหมดไม่ต้องเอายาเยอะนานโดนแดดหน่อยไปอันนู้นดีกว่า
<laughs> ไปไกลๆเลยตรงนู้น
เออไปไกลๆดิ
ไปลึกๆเลย
อ่าเอาเอาพอพอ นับ สองสาม
หมุนตัว
ลอง
เอาใหม่แม่หมุนอีกรอบ ไปใส่ไปใส่เพลง